Snapdragon 8 Plus Gen 1 กับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยนะครับเป็นชิปเซตที่ถูกใช้งานในสมาร์ทโฟนอย่าง Poco F5 Series ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็ทางเราก็ได้ทำรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันดีกว่าว่าระหว่าง Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยกับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยในเรื่องของความแรงความแตกต่างเนี่ยเขามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือมันมีคนบอกว่า Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยเป็นชิปที่มีความแรงพอๆกับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เลย ซึ่งจากผมเองอ่ะที่ได้ทดสอบจากการใช้งานทั้ง Poco F5 แล้วก็ F5 Pro ไปผมก็รู้สึกว่ามันให้ความใกล้เคียงกัน แต่ก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันในทีละประเด็นเลยนะครับ ในเรื่องของความแรงก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาแอปพลิเคชัน Benchmark อย่างพวก Antutu หรือว่า Geekbench หรือว่าแอปอื่นๆเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าคะแนนของ Snapdragon 8 Plus Gen 1 กับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยก็มีความคะแนนออกมาเรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่เรื่องของรายละเอียดมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ เรามาเจาะที่สเปคของตัว Snapdragon 8 Plus Gen 1 กับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 กันก่อนนะครับสำหรับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 แล้วก็ Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับเขาเป็นชิปเซตแบบ Octa Core ที่แบ่งเป็น 3 คลัสเตอร์เหมือนกันที่สำคัญคือในแต่ละคลัสเตอร์นะครับเขาใช้ Cortex เทคโนโลยีตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ Snapdragon 8 Plus Gen 1 กันก่อนนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ Architecture ของเขาจะเป็น 1 Prime Core นะครับที่ใช้ Cortex X2 นะครับความเร็วอยู่ที่ 3.2 GHz แล้วก็ถัดมานะครับจะตัว Middle Core ของเขาเนี่ยจะเป็น Cortex A710 นะครับความเร็วอยู่ที่ 2.75 GHz นะครับเป็นแบบ 3 core ประมวลผล แล้วก็ core ประมวลผลสำหรับการประหยัดพลังงาน หรือว่าการ standby เครื่องใช้งานทั่วไปนะครับก็จะเป็น Cortex A510 ความเร็วอยู่ที่ 2 GHz นะครับในขณะที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัว Prime Core เนี่ย1 core เหมือนกันเลยนะครับเป็น Cortex X2 เหมือนกันนะครับแต่ว่าความเร็วจะน้อยกว่าอยู่ที่ 2.91 GHz ส่วนตัว Middle Core ของเขาเนี่ยนะครับเป็น Cortex A710 ความเร็วอยู่ที่ 2.49 GHz เมื่อเทียบกับตัว Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยก็มีความเร็วน้อยกว่านะครับเป็นแบบ 3 core ประมวลผลเหมือนกัน มาถึงตัว core ประมวลผลที่เป็นตัวประหยัดพลังงานของเขานะครับ Cortex A510 เหมือนกันเลย แต่ว่าความเร็วก็จะน้อยกว่าเป็น 4 core ประมวลผลความเร็วอยู่ที่ 1.8 GHz นะครับอันนี้ก็จะน้อยกว่า Snapdragon 8 Plus Gen 1 ซึ่งอันเนี้ยมีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับในเรื่องของ Core Architecture เนี่ยก็เป็นเหมือนกันเลยครับเป็น Prime Core เป็น Big Little นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของ core ประมวลผลบน CPU รุ่นใหม่ๆนะครับความเร็วสูงสุดอย่างที่บอกไปนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3.2 GHz ส่วน Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยอยู่ที่ 2.91 GHz นะครับเทคโนโลยีเนี่ยเป็น ARM V9A เหมือนกันนะครับแต่ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยจะเหนือกว่าที่เขาจะมี L2 Cache กับ L3 Cache มาให้ด้วยนะครับอยู่ที่1 MB กับ6 MB ตามลำดับนะครับเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยเป็น 4 นาโนเมตรเหมือนกันนะครับในเรื่องของสเปคเนี่ยเมื่อเราเอาสเปคมาชนกันก็ยังไง Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่สูงกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่ตัว Snapdragon 7 Plus Gen 2 จริงเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการเอา Snapdragon 8 Plus Gen 1 มากดสเปคนะครับให้มันมีความเร็วน้อยลงมาเนื่องจากเขาเป็นชิปในซีรีส์7นะครับแต่ก็ด้วยความที่เมื่อเรามาใช้งานกับในการใช้งานปัจจุบันเนี่ยความแตกต่างมันก็เลยจะมีไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับทีนี้ข้อดีหนึ่งอย่างนะครับของการที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับมันมีความเร็วที่น้อยกว่านะครับมันก็จะทำให้ในเรื่องของ ความร้อนในการประมวลผลเนี่ยนะครับออกมาน้อยกว่าด้วยเพราะว่าด้วยความที่เทคโนโลยีมันใกล้เคียงกันนะครับความเร็วน้อยกว่ามันก็ใช้พลังงานน้อยกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องของตัวทฤษฎีเป็นหลักนะแล้วก็เวลาใช้งานจริงๆก็อาจจะมีผลในเรื่องของความร้อนที่น้อยกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับระบบระบายความร้อนแล้วก็เรื่องของ ลักษณะหน้าตาของสมาร์ทโฟนที่ใช้งานชิปด้วยนะครับซึ่งใน 2 รุ่นนี้นะที่ผมทดสอบมาเนี่ย Poco F5 ที่ใช้ Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับกับ Poco F5 Pro ที่ใช้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเมื่อลองเล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า Poco F5 Pro เนี่ยมันจัดการความร้อนได้ดีกว่านะครับมันจะเป็นเรื่องของแผ่นระบายความร้อนแล้วครับเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับที่มันมีพื้นที่ให้ระบายความร้อนได้มากกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นอกเหนือตัวชิปเซตแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาชิปเซตมาชนกันเนี่ยตามทฤษฎีแล้ว Snapdragon 7 Plus Gen 2 อาจจะต้องร้อนน้อยกว่า Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับถัดมานะครับเรามาเปรียบเทียบในเรื่องของตัว GPU กันบ้างหรือว่าตัวชิปกราฟิกนะครับนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันสำหรับการเล่นเกม ซึ่งตรงนี้มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับโดยตัว Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยเขาใช้ชิป GPU อย่าง Adreno 730 นะครับแม้ว่าจะเป็น Architecture เป็น Adreno 700 Series เหมือนกันทั้ง 2 ตัวนะครับเพราะว่า Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยใช้ Adreno 725 นะครับแต่ในเรื่องของความเร็วของตัว GPU แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับตัว GPU Frequency หรือว่าความเร็วของ GPU ของ Adreno 730 ใน Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยอยู่ที่ 900 MHz แต่พอมาเป็น Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยจะอยู่ที่ 580 MHz เท่านั้นนะครับ อันนี้มีความแตกต่างกันแล้ว แล้วก็เรื่องของการประมวลผลต่างๆนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยสามารถประมวลผลได้อยู่ที่ 2,765 GFLOP นะครับ ในขณะที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยอยู่ที่ 1,781 GFLOP นะครับ อันนี้ก็มีความแตกต่างกันแล้ว แต่ด้วยความที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยมันเป็นชิปรุ่นใหม่นะครับเขาจะรองรับตัว Vulkan เวอร์ชัน1.2 ในขณะที่ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยรองรับตัว Vulkan เวอร์ชัน1.1 เท่านั้นนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างแน่นอนนะในอนาคตนะครับสำหรับการที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับเขารองรับเวอร์ชันของ Vulkan 1.2 เนี่ยทำให้เวลาที่เราเล่นเกมที่ในอนาคตละกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นเกมรุ่นใหม่ๆที่ใช้ Vulkan เวอร์ชัน1.2 เนี่ย ก็จะสามารถรีดประสิทธิภาพของตัวชิปกราฟิกได้ดียิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเกมส่วนใหญ่เลยนะครับใน Google Play Store ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็ยังคงใช้ Vulkan ที่เป็นเวอร์ชัน1.0 ถึง 1.1 มากกว่า ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่ากว่าเกมหลายๆเกมจะเปลี่ยนไปใช้ Vulkan 1.2 เนี่ยนะครับป่านถึงป่านนั้นนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเป็นหนึ่งในปัจจัยสำหรับการตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะยังไงก็ตามเนี่ยในปัจจุบันนะครับ ณ วันนี้เนี่ยนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 ในเรื่องของตัว GPU ก็ประมวลผลเรื่องของ GPU ได้ดีกว่า Snapdragon 7 Plus Gen 2 อยู่ดีครับ ถัดมานะครับเรามาเปรียบเทียบในเรื่องของตัว Memory กันบ้างนะครับ ด้วยความที่ชิปเซตพวกนี้มันจะเป็น SoC นะครับ เป็นชิป on socket มันก็จะมีพวก RAM พวกความจุต่างๆที่มันรองรับเนี่ยอยู่ในชิปเซตก้อนเดียวกันนะครับ มันไม่สามารถที่จะแยกกันได้นะครับ ซึ่งการรองรับ ตัว Memory ของเขานะครับก็มีความแตกต่างกันอีกนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยนะครับแล้วก็ Snapdragon 7 Plus Gen 2 ทั้ง 2 รุ่นนี้บอกก่อนว่าใช้ Memory Type แบบ LPDDR5 หรือว่า LPDDR5 ซึ่งเป็น Memory รุ่นใหม่ๆ ที่ใช้ในชิปเซ็ตหลายๆ รุ่นในปัจจุบันนะครับ เรื่องของความเร็วของตัว Memory ที่รองรับก็สูงสุดอยู่ที่ 3,200 เมกะเฮิรตซ์เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัว bus เนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือ เขาจะเป็น 4 ช่องสัญญาณนะครับสำหรับตัว Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ ซึ่งก็จะทำให้bandwidth ในการถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยสูงกว่ากันถึง 2 เท่าเลยเมื่อเทียบกับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 ที่มี bus หรือว่าตัว bandwidth อยู่ที่ 2 ช่องสัญญาณนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นความแตกต่างกันนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการรองรับแรมสูงสุดนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยเขาตามสเปคนะรองรับแรมสูงสุดอยู่ที่ 24 GB นะครับ ส่วน Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยรองรับแรมสูงสุดอยู่ที่ 16 GB ซึ่งในมุมผมคืออันเนี้ยเพียงพอต่อการใช้งานทั้งคู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้แรม 8 แรม 12 ก็ถือว่าเหลือๆในการใช้งานในปัจจุบันแล้วนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของ ISP หรือว่าตัวชิปมัลติมีเดียต่างๆ ที่ไว้ประมวลผลพวกกล้องเป็นหลักแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ storage type นะครับ ตัวนี้รองรับ UFS 3.1 เหมือนกันทั้งคู่ ส่วนเรื่องของ หน้าจอประมวลผลนะครับที่รองรับนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยรองรับความละเอียดสูงกว่า Snapdragon 7 Plus Gen 2 เล็กน้อยนะครับ คือ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยรองรับหน้าจอความละเอียด WQHD Plus ได้นะครับ แต่ว่า Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยมันได้ความละเอียดที่เกิน Full HD Plus มาเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนเรื่องของตัวกล้องหลังที่รองรับนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้รองรับกล้องหลังที่ความละเอียดสูงสุด 200 ล้านพิกเซลเหมือนกันทั้งคู่ แต่จะมีความแตกต่างในเรื่องของการบันทึกวิดีโอนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันชัดเจนนะ แล้วมันก็เห็นมาในตัว Poco F5 กับ F5 Pro ด้วยทั้งที่ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเขาใช้กล้องความละเอียดเท่ากัน แต่ Poco F5 Pro ที่ใช้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยมันถ่าย 8K ได้นะครับ 8K 24 เฟรมได้ ในขณะที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 ใน Poco F5 เนี่ยมันไม่สามารถถ่ายวิดีโอ 8K ได้นะครับ มันถ่ายได้แค่ 4K เท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในความแตกต่างของเขา ส่วนเรื่องวิดีโอ codec ต่างๆ รองรับเหมือนกันนะครับ รองรับตัว VP9 เหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ Audio Codec เหมือนกันเลยนะครับ รองรับหมด AAC AIFF นะครับ MP3 MP4 ต่างๆ รองรับเหมือนกันหมดนะครับ ความแตกต่างก็สรุปในเรื่องความแตกต่างของ ISP หรือว่าเรื่องการมัลติมีเดียแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 รองรับจอความละเอียดสูงกว่าถ่ายวิดีโอ 8K ได้นะครับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 รองรับหน้าจอความละเอียดน้อยกว่า แต่ก็เป็นความละเอียดระดับที่เราใช้งานกันนะครับ Full HD Plus นี่มันเป็นความละเอียดมาตรฐานทั่วไป แล้วก็วิดีโอ 4K ผมก็มองว่า ไม่ได้แย่นะ เพราะว่า 8K เอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็คือเรื่องของ connectivity หรือว่าการเชื่อมต่อนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมันรองรับการใช้งาน 5G เหมือนกันทั้งคู่นะครับ รองรับ Wi-Fi 6 เหมือนกันทั้งคู่ Bluetooth เวอร์ชันเดียวกันคือ 5.3 แต่ความแตกต่างคือโมเด็มนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยด้วยความที่เป็นชิปซีรีส์8นะครับ เป็นซีรีส์ท็อปสุดของทาง Qualcomm แม้ว่ามันจะเป็นรุ่นที่ตกปีมาแล้วก็ตามนะครับ แต่มันยังมาพร้อมกับชิปโมเด็ม Snapdragon X65 นะครับ ซึ่งจะรองรับ LTE หรือว่า 4G แบบ Cat 24 นะครับ รองรับการใช้งาน 5G ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 10,000 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ แล้วก็รองรับการอัปโหลด speed อยู่ที่สูงสุดนะครับ 3,670 เมกะบิตต่อวินาที ส่วน Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับ ใช้ชิปโมเด็มอย่าง Snapdragon X62 เป็นรุ่นรองลงมานะครับ LTE เนี่ยรองรับ Cat 24 เหมือนกันนะครับ รองรับ 5G เหมือนกัน แต่ว่าความเร็วในการดาวน์โหลดสูงสุดจะอยู่ที่ 4,400 เมกะบิตต่อวินาที เช่นเดียวกับการอัปโหลดนะครับ จะทำความเร็วในการอัปโหลดได้น้อยกว่า Snapdragon 8 Plus Gen 1 ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ก็คืออยู่ที่ 1,600 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในการใช้งานจริงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ให้บริการเครือข่ายด้วย ซึ่งความเร็วสูงสุดที่รองรับทั้งคู่นะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ในปัจจุบันเราสามารถใช้งาน 5G ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าปัจจุบัน 5G นี้น่าจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สูงสุดก็คือระดับกิกะบิตนะครับ อันนี้ก็ทั้ง 2 รุ่นนี้ รองรับเหมือนกันทั้งคู่ รองรับ Wi-Fi 6 เหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นการเปรียบเทียบผลการทดสอบต่างๆนะครับระหว่าง Snapdragon 8 Plus Gen 1 แล้วก็ Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับผ่านพวกแอปพลิเคชัน Benchmark นะครับหลักๆเนี่ยผมก็จะเอาคะแนนจาก Antutu 9 นะครับกับตัว Geekbench 5 นะครับตัว Antutu 9 นะครับถ้าเกิดว่าเป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยจะทำคะแนนได้อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคะแนนนิดๆนะครับในขณะที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 950,000 นะครับก็ต่างกันประมาณ 50,000 คะแนนนะครับมันก็เป็นช่วงความต่างที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจาะเข้ามาหน่อยนะครับในเรื่องของตัว CPU จะเห็นว่า CPU ทั้ง 2 รุ่นนี้ทำงานได้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเอาแค่คะแนน CPU อย่างเดียว Antutu 9 นะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยอยู่ที่ 250,000 ส่วน Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยทำได้อยู่ที่ 240,000 นิดๆนะครับถือว่าช่วงห่างความห่างมันไม่ได้เยอะมากนัก แต่พอมาเป็นการทำงานของตัว GPU นะครับอันนี้แตกต่างกันเลยนะ เพราะว่า Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ย Antutu 9 คะแนน GPU อยู่ที่ 450,000 นะครับ ในขณะที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ย คะแนนของฝั่ง GPU อ่ะทำได้อยู่ที่ 350,000 เท่านั้น อันนี้ก็ตรงกับสเปคของเขาที่ความเร็วของ GPU Frequency เนี่ยมันห่างกันประมาณเกือบ ครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Memory หรือว่าตัว RAM นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 170,000 นิดๆทั้งคู่นะครับ เช่นเดียวกับ UX นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับถัดมานะครับเป็นผลการทดสอบจาก Benchmark นะครับด้วยตัว Geekbench 5 นะครับเราจะแบ่งเป็นตัว Single แล้วก็ตัว Multi นะครับแล้วก็จะมีตัว Geekbench 6 ด้วยนะครับ Geekbench 5 เนี่ยนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 ถ้าเป็นฝั่ง Single การประมวลผลแบบ Single Core นะครับจะอยู่ที่ 1,324 คะแนน ในขณะที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยมันดันทำได้สูงกว่านิดนึงด้วยซ้ำเป็น 1,424 คะแนนนะครับส่วนตัว Multi Core หรือว่าการประมวลผลที่ใช้หลาย ๆ ข้อมูลผลพร้อมกันนะครับคะแนนใกล้เคียงกันมากนะครับ 4,188 คะแนนกับ 4,183 คะแนนนะครับ แต่พอเป็น Geekbench เวอร์ชัน6 นะครับอันนี้คะแนนมีความแตกต่างกันในส่วนของตัว Single Core แหละ ก็ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยทำคะแนนได้ออกมาอยู่ที่ 1,657 คะแนนนะครับในขณะที่ Snapdragon 7 Plus Gen 2 คะแนนอยู่ที่ 1,496 คะแนนนะครับ เช่นเดียวกับตัว Geekbench 6 ตัว Multi นะครับ ก็อันนี้ทำได้ 4,231 คะแนน แล้วก็ Snapdragon 7 Plus Gen 2 ทำคะแนนได้อยู่ที่ 4,189 คะแนน จากการ benchmark ตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้าเป็นการประมวลผลที่ใช้ CPU เป็นการประมวลผลเป็นหลักเนี่ย เรื่องของความเร็วต่างๆในการใช้งานเนี่ยไอ้ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยมาดีมากๆนะครับ เพราะว่าเขาทำได้ใกล้เคียงกับชิปรุ่นท็อปเลยนะครับ แต่พอเป็นการประมวลผลที่ใช้เรื่องของตัวกราฟิกนะครับ เรื่องของ GPU เนี่ยคะแนนมันมีความแตกต่างกันแหละ ด้วยความที่อันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยแม้จะเป็นชิปซีรีส์8แล้วตกรุ่นมาแล้วก็ตาม แต่มันยังเป็นซีรีส์ที่สูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 2 และชิปซีรีส์7เนี่ยจะทำคะแนนโดยรวมได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจได้ เพราะว่า positioning ของ Snapdragon 7 Plus Gen 2 จริงๆอ่ะมันถูกวางในสมาร์ทโฟนระดับราคาหมื่นกลางๆ แต่ถ้าเป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยมันจะถูกวางในสมาร์ทโฟนระดับพวกเรือธงหรือว่าพวกราคาเกือบๆ20,000 ไปแล้วนะครับ ก็เลยความแตกต่างประมาณนี้ ส่วนการใช้งานจริงๆ ที่ผมได้ลองใช้งานทั้ง 2 เครื่องมาประมาณสักเกือบๆ2 สัปดาห์นะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 โดยรวมก็ยังคงให้ performance ที่ดีกว่า แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับ มันก็รองรับวิดีโอ 8K นะครับ มัน รองรับหน้าจอที่ความละเอียดสูงกว่า การจัดการความร้อนอันนี้ผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ ด้วยความที่ Poco F5 Pro ผมรู้สึกว่ามันออกแบบตัวเครื่องกับเรื่องของแผ่นระบายความร้อนมันทำได้ดีกว่า มันก็เลยจัดการความร้อนได้ดีกว่า Snapdragon 7 Plus Gen 2 ใน Poco F5 ส่วนเรื่องการเล่นเกมอ่ะ ถ้าถามผมนะ 2 รุ่นนี้ชิป 2 ตัวนี้นะครับ เรื่องของการเล่นเกมปรับตั้งค่าได้ระดับใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่พอเล่นไปนานๆเนี่ยด้วยความที่ระบบระบายความร้อนของ Poco F5 เนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ได้ดีเท่ากับใน Poco F5 Pro นะครับ ก็จะพบอาการว่าเล่นๆไปแล้วเนี่ย Poco F5 มันจะเกิดอาการเรียกว่าเฟรมตกได้ง่ายกว่า ความร้อนออกมาจากตัวเครื่องมากกว่า Snapdragon 8 Plus Gen 1 ใน Poco F5 Pro นะครับ แต่โดยรวมทั้ง 2 รุ่นนี้ถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่น่าสนใจทั้งคู่ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีงบประมาณจำกัด Snapdragon 7 Plus Gen 2 เป็นตัวเลือกที่ดีเลย และถ้าเกิดว่ามองให้ลึกไปกว่านั้นนะครับ อยากได้มือถือที่สเปคค่อนข้างดี แต่ไม่ได้เล่นเกม เน้นใช้งานทั่วไปเน้นทำงานเป็นหลัก ผมว่า Snapdragon 7 Plus Gen 2 เป็นตัวเลือกที่ดีไม่แพ้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เลยนะ เว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้องการเล่นเกม อันเนี้ยแนะนำเป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 ที่ GPU มีความเร็วมากกว่า มันก็จะตอบโจทย์การเล่นเกมได้มากกว่านั่นเองนะครับ โดยรวมสำหรับการเปรียบเทียบชิปเซต2ตัวของทาง Qualcomm นะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 กับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 ก็ประมาณนี้นะครับ คะแนนถือว่าใกล้เคียงกันขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วกันนะครับ ว่าถ้างบถึงตัวไหนก็ไปเล่นตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้แหละ ใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกัน แล้วก็อยากให้ผมทำการเปรียบเทียบชิปเซตตัวไหนกับชิปเซตตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ตอนนี้เล็งๆไว้อยู่ว่าอาจจะทำ Dimensity 7200 กับ Snapdragon 782 อ่ะก็ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับชิประดับกลางกลางๆจริงๆเลยนะครับ ในมือถือแบบหมื่นต้นๆ 8,000 9,000 ปลายๆประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ